บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหล่าจิ๋วกล่าวว่าวิถีบูปัจจุบันของนายคือแดนเหนือเทพขั้นเจ็ดชั้นยอด นายทะลุทะลวงมาถึงสองแดน หยางเฉินพยักหน้าอีกครั้งมองลงไปที่กริชอาวุธอาถรรพ์และพูดด้วยเสียงทุ้มกริชนี้มีพลังที่ทรงพลังมากเมื่อก่อนหน้านี้ที่ผมต้องการทิ้งมันผมรู้สึกเหมือนกับร่างกายของผมกำลังจะขาดออกจากกันมันรู้สึกสูญเสียอวัยวะตัวเองประมาณนั้น เหล่าจิ๋วยังมองไปที่กริชในมือของหยางเฉินและพูดอย่างเคร่งขรึมในอนาคตหากสถานการณ์ไม่วิกฤตนายก็อย่าใช้กริชนี้อีก ฉันได้ยินมาว่ามีเพียงแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นยอดเท่านั้นที่มีอำนาจสามารถควบคุมอาวุธอาถรรพ์ได้และเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากที่นายสามารถควบคุมมันได้ด้วยความแข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นเจ็ดชั้นกลาง แน่นอนที่สำคัญที่สุดประเด็นก็คืออาวุธนี้เป็นสมบัติล้ำค่ามากว่ากันว่ามีเพียงหนึ่งหรือสองตระกูลบูโบราณชั้นนำเท่านั้นที่มีเมื่อข่าวการครอบครองอาวุธอาถรรพ์ของนายแพร่กระจายออกไปจะมีผู้ทรงพลังมากมายไล่ล่านาย ถ้ายังไงต่อไปอย่าเอามีดสั้นเล่มนี้ให้คนอื่นเห็น หยางเฉินพยักหน้าเล็กน้อยเขายังตระหนักถึงความล้ำค่าของมีดเล่มนี้ โชคดีที่เขาฆ่าเงาเพชฌฆาตของเจ้าเมืองหวยเฉิงไปมิฉะนั้นข่าวที่เขาถืออาวุธอาถรรพ์จะต้องถูกเปิดเผย ในเวลานี้หวยหลันพูดอย่างเคร่งขรึมตอนนี้พี่หยางบุกทะลวงแดนและกลิ่นไอพลังลมปราณรั่วไหลมากเกินไปและที่อยู่ของเราอาจถูกเปิดเผยก็ได้ปู่จิ๋วและพี่หยางท่านควรที่จะพร้อมรบได้ทุกเมื่อนะคะ หลังจากได้ยินคำพูดของหวยหลันสีหน้าของหยางเฉินและเหล่าจิ๋วก็เคร่งขรึมอย่างยิ่ง พูดแล้วก็พูดอีกว่าความแข็งแกร่งของจวนเมืองหวยเฉิงแข็งแกร่งเกินไปแม้ว่าสถานที่นี้จะไม่ได้อยู่ในอาณาเขตของพวกเขาแต่ด้วยพลังอำนาจจวนเมืองหวยเฉิงจะต้องมีผู้แข็งแกร่งอยู่ที่นี่ แม้ว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นเจ้าเมืองหวยเฉิงจะต้องส่งผู้แข็งแกร่งตามไล่ล่าพี่หยางมาที่นี่ เงียบไปสักพักจู่ๆหวยหลันก็พูดว่าถ้าจะไม่ดีแล้วมีรถตามมา ทันทีที่พูดจบเธอก็กระแทกคันเร่งแล้วรถก็พุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว และรถคันหลังก็ตามมาอย่างรวดเร็วเช่นกัน เหล่าจิ๋วขมวดคิ้วและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชามีคนที่ไม่กลัวตายตามมาจริงๆ หยางเฉินหรี่ตาและพูดว่าสถานที่ตรงนี้อยู่ห่างจากคฤหาสน์หวยเฉิงมากพอสมควรผมนึกไม่ถึงมาก่อนว่ามือของคฤหาสน์หวยเฉิงจะยาวถึงขนาดนี้ เฮ้ ในขณะนี้หวยหลันเบรกกระทันหันและรถก็ถลายและหยุดอย่างมั่นคงอยู่กลางถนน หวยหลันมองไปที่จำนวนรถที่ขวางหน้าอยู่ และใบหน้าของเธอก็ซีดมากพูดว่าถนนข้างหน้าและข้างหลังถูกปิดกั้นทั้งหมดแล้ว แสงที่คมชัดส่องประกายในดวงตาของหยางเฉินและเขาพูดอย่างเย็นชา เนื่องจากไอ้พวกที่ชอบแสเรื่องของคนอื่น ผมจะให้พวกมันชดใช้อย่างสาสมแน่ หลังจากพูดจบเขาก็เปิดประตูรถและเดินลงไป เหล่าจิ๋วก็ลงจากรถตามหลังหยางเฉินไปติดๆเฝ้าดูสถานการณ์โดยรอบอย่างระแวดระวัง ในเวลานี้ด้านหน้ารถของพวกเขามีชายฉกรรจ์ที่มีพลานุภาพที่น่าสะพรึงกลัวมากกว่าสิบคน และข้างหลังพวกเขาก็ยังมีชายฉกรรจ์อีกนับสิบ โดยไม่มีข้อยกเว้นพวกเขาล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชายที่เป็นผู้นำยืนอยู่ด้านหน้า ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นปลาย แม้ว่าในบรรดาคนเหล่านี้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือชายที่เป็นผู้นำ แต่พวกเขาก็มีจำนวนมากเกินไปและในฝั่งของหยางเฉินก็มีแค่เขาและเหล่าจิ๋วส่วนหวยหลันมีเพียงความแข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นสามชั้นยอด ถ้าเป็นอยู่ที่เยียนตูแน่นอนว่าเธอคือสุดยอดปรมาจารย์ แต่ทว่าอยู่ที่นี่แดนเหนือเทพขั้นสามชั้นยอดเป็นได้เต็มที่ก็แค่คนขับรถเท่านั้น เพียงแค่หยางเฉินและเหล่าจิ๋วมันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพกว่ายี่สิบคน แกคือหยางเฉินที่เจ้าเมืองหวยเฉิงอยากให้ตายใช่ไหม ในเวลานี้ผู้นำที่มีวิถีบูแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นยอดจ้องไปที่หยางเฉินแล้วถาม หยางเฉินจ้องมองไปที่อีกฝ่ายพลางพูดด้วยน้ำเสียงที่เข้มข้น ฉันไม่เคยมีข้อข้องใจใดๆกับคุณ สิ่งนี้มันหมายความว่าอย่างไร ผู้นำของชายผู้แข็งแกร่งเย้ยหยัน แกหมายถึงพวกเรามาทำอะไรงั้นหรือ หยางเฉินระเบิดอารมณ์ทันทีและพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา ถ้าแกไม่อยากตายก็ไสหัวออกไปจากที่นี่ซะไม่งั้นแกอาจตายได้ อย่างไรก็ตามยี่สิบคนนั้นไม่มีใครถอยหลังแม้แต่คนเดียว ผู้นำจ้องมองที่เหล่าจิ๋วพร้อมกับเยาะเย้ยและพูดว่าแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นยอดเหรอ ว้าวน่าสนใจดีนี่ ฉันติ้งชางอยากจะลองดูสักหน่อยช่องว่างระหว่างแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นปลายกับชั้นยอดนั้นใหญ่กว่ากันแค่ไหน หลังจากคำพูดจบลงลมปราณวิถีบู๊ของเขาก็แผ่ซ่านออกมาทันที ผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆก็ปลดปล่อยลมปราณวิถีบู๊ของพวกเขาออกมาโดยพร้อมเพรียง ครู่หนึ่งพื้นที่ทั้งหมดดูเหมือนจะเต็มไปด้วยแรงกดดันจากพลังลมปราณที่น่าสะพรึงกลัว แม้แต่การแสดงออกของเหล่าจิ๋วในเวลานี้ก็เคร่งขรึมอย่างยิ่ง เขารู้สึกถึงการบีบบังคับวิถีบู๊จากร่างกายของติงชางความแข็งแกร่งของเขาจะต้องอยู่ที่แดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นยอดแน่ มิฉะนั้นมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ตัวเองจะรู้สึกถึงแรงกดดันมากขนาดนี้ ทว่าอย่างไรก็ตามหยางเฉินจ้องมองที่ติงชาง และพูดว่าดูเหมือนว่าคุณไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่ากับพวกในเมืองหวยเฉิงเท่าไหร่เลยนะ ถามหน่อยทำไมคุณถึงต้องการหยุดเรา คุณควรจะชัดเจนว่าแม้แต่เจ้าเมืองหวยเฉิงก็ยังล้มเหลวที่จะต่อต้านเรา คุณแน่ใจเหรอว่าจะสามารถหยุดเราได้ ปิงชางเย้ยหยันจ้องมองที่หยางเฉินและพูดว่า ไอ้หนูแกไม่ต้องทำให้เราเสียขวัญหรอกน่า ฉันจะตอบคำถามละกันว่าทำไมเราถึงต้องการหยุดพวกแก ก็เพราะว่าเจ้าเมืองหวยเฉิงกล่าวว่าใครก็ตามที่จับแกทั้งเป็นได้จะให้เงินรางวัลเป็นเงินหนึ่งหมื่นล้าน ในเมื่อเราอยู่ที่นี่แล้วและเราก็ไม่ต้องการล้มเหลวด้วย อีกทั้งฉันคิดว่าไม่ใช่แค่เราต้องมียอดฝีมือมากมายที่กำลังมองหาพวกแกทุกที่ หัวของแกมีค่ามากนะ สีหน้าของหยางเฉินจมดิ่งลงทันใดพลางคิดในใจ ค่าหัวฉันหมื่นล้านเลยหรือใจกว้างจริงๆ เขาจึงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันจะให้แกหนึ่งหมื่นล้านเช่นกันไม่มีอะไรมากมายแค่ไสหัวออกจากที่นี่ โอเคไหม ปิงชางส่ายหัวไม่ดีกว่า หลังจากพูดจบ เขาก็โบกมือ ลุยเลย ตามคำสั่งของเขายอดฝีมือแดนเหนือเทพมากกว่า ยี่สิบ คนพุ่งเข้าหาหยางเฉินและเหล่าจิ๋วพร้อมกัน ปิงชางพูดเสียงดัง ส่วนฉันมาที่นี่เพื่อหยุดไอ้แก่คนนี้ พวกแกทั้งหมดไปจับเป็นหยางเฉินโน่น รับทราบครับ ผู้แข็งแกร่งกลุ่มหนึ่งพุ่งหยางเฉิน ทีละคนในขณะที่ติงชางก็พุ่งเข้าหาเหล่าจิ๋วเพียงลำพัง แสงที่แหลมคมส่องประกายในดวงตาของหยางเฉิน และเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ดีมากได้จังหวะเลยฉันกำลังหากระสอบทรายเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งในปัจจุบันของฉันพอดี หยางเฉินไม่มีความกลัวแม้แต่น้อย เขาขยับเท้าและพุ่งตรงไปโจมตีในทันใด ตอนนี้ขอบเขตแดนวิถีบู๊ของเขามาถึงแดนเหนือเทพขั้นเจ็ดชั้นยอดแล้ว ก่อนหน้านี้แดนวิถีบู๊ของเขาอยู่แดนเหนือเทพขั้นเจ็ดชั้นกลาง ยังสามารถระเบิดพลังถึงแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นต้นได้ ดังนั้นตอนนี้เขาจะสามารถระเบิดพลังได้ขนาดไหนกันนะ ตำราเทพสงครามกำลังเดินพลังอยู่ภายในตัว สายเลือดคลั่งก็ถูกกระตุ้นขึ้นมาในฉับพลัน กระแสพลังที่ดูบ้าคลั่งระเบิดออกมาจากตัวเขาทันที บูม เขาจู่โจมใส่ผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นห้าคนหนึ่ง ด้วยการจู่โจมเพียงครั้งเดียวอีกฝ่ายก็ถูกฆ่าตายไปในทันที ผู้แข็งแกร่งที่เหลือแต่ละคนสีหน้าตะลึงกลัวเหมือนไม่คิดไม่ฝันเลยพลังฝีมือหยางเฉินจะเก่งกาจถึงขนาดนี้ แค่หมัดเดียวก็สามารถสังหารผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นห้าตายคาที่หนึ่งศพ อีกด้านหนึ่งการต่อสู้ระหว่างติ้งชางกับเหล่าจิ๋วก็ได้เริ่มไปแล้ว เป็นอย่างที่คาดบุคคลนี้มีพลังฝีมือแกร่งกล้ามาก ถึงขนาดด้วยพลังฝีมือเพียงแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นปลาย ก็สามารถเกาะติดกับเหล่าจิ๋วที่อยู่ระดับแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นยอดได้ พวกแกถอยออกไปปล่อยฉันเอง ในขณะนั้นเองผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลางคนหนึ่ง เดินออกมาจากท่ามกลางกลุ่มคนมองไปที่หยางเฉินสีหน้าพร้อมรบเต็มที่ บทที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เมื่อเห็นคนที่เดินเข้ามาสีหน้าหยางเฉินเคร่งขรึมลงทันที ฝ่ายตรงข้ามเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลาง แม้วิถีบู๊ของตัวเองจะทะลวงไปแล้วแต่ยังไงก็เพียงแค่แดนเหนือเทพขั้นเจ็ดชั้นยอดจะเอาชนะแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลางนั้นคงไม่ง่าย หยางเฉินพูดอย่างเหยียดหยามดูพลังฝีมือของท่านไม่ใช่ธรรมดาน่าจะไม่ใช่พวกไร้ชื่อเสียงหรอกมั้งแต่กับเพียงแค่เงินหนึ่งหมื่นล้านแค่นี้ก็จะฆ่าฉันเลยหรือ อีกฝ่ายพูดเสียงเย็นชาว่าฉันชื่อมู่ฮวาและนายควรจะรู้ดีนายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอกฉันขอเตือนนายควรยอมแพ้เสียโดยดีแล้วให้พวกเราพานายไปส่งที่จวนเจ้าเมืองหวยเฉิง หยางเฉินค่อยๆเรตาทั้งสองข้างลงงั้นก็แสดงว่าคุณไม่คิดจะปล่อยฉันไปจริงๆสินะ พลังลมปราณที่บ้าคลั่งแผ่กระจายออกจากตัวของเขาทันที ก่อนหน้านี้ที่เขายังมีวิถีบู๊อยู่ในแดนเหนือเทพขั้นเจ็ดชั้นกลางนั้นก็สามารถระเบิดพลังออกมาเทียบได้กับผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นต้นแล้วแต่เวลานี้ได้ทะลวงแดนขึ้นไปอีกสองชั้นเป็นแดนเหนือเทพขั้นเจ็ดชั้นยอดก็ไม่แน่ใจว่าจะเอาชนะผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลางนี้ได้หรือเปล่า หยางเฉินในขณะนี้จิตวิญญาณฮึกเหิมพร้อมรบ อีกด้านหนึ่งเหล่าจิ๋วได้ปะทะกับผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นปลายนั้นแล้วเหล่าจิ๋วอยู่ในสภาพร่างกายที่บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วส่วนฝ่ายตรงข้ามแม้วิถีบูจะเทียบไม่ถึงขั้นเหล่าจิ๋วแต่พลังฝีมือการต่อสู้ยอดเยี่ยมมากเหล่าจิ๋วจึงตกอยู่ในสภาพถูกกดดัน ด้านหยางเฉินนอกจากผู้นำมีระดับฝีมือที่แดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลางคนนี้แล้วยังมีผู้แข็งแกร่งอีกยี่สิบกว่าคนถึงแม้พลังฝีมือจะไม่ได้ถึงขนาดมู่ฮวาแต่ก็มองข้ามไม่ได้แน่ ถ้าเกิดอีกฝ่ายเล่นรุมกินโต๊ะเขาก็ไม่เห็นหนทางชนะได้เลย ไอ้หนูมาสู้กัน มู่ฮวากระทืบเท้าลงพื้นอย่างแรงพื้นรอบๆบริเวณแตกร้าวออกไปทันใดนั้นตัวของเขาก็อาศัยแรงส่งจากการกระทืบอย่างแรงนั้นพุ่งเข้าใส่หยางเฉิน หยางเฉินไม่กล้าประมาทขยับขาพุ่งตรงออกไปปะทะเช่นกัน บูม ในพริบตาต่อมาร่างทั้งสองปะทะใส่กันพลังอานุภาพอันบ้าคลั่งกวาดกระจายออกไปรอบด้าน มู่ฮวาเซถอยไปเจ็ดแปดเก้าส่วนหยางเฉินกลับถอยไปเพียงสามเก้าดูก็รู้ใครเหนือกว่าใครสิ่งนี้ทำให้หยางเฉินรู้สึกอัศจรรย์ใจเขาสามารถใช้ร่างกายกระแทกจนมู่โหว่าเซถอยไปถึงเจ็ดแปดเก้านั่นคงบ่งชี้ได้แต่ว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาได้ก้าวเหนือกว่าผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลางแล้ว การกระแทกกันเมื่อครู่นี้เขาเพียงใช้พลังเดิมที่มีอยู่ตอนกระแทกกับมู่ฮวาก็ไม่ได้กระตุ้นสายเลือดคลั่งออกมาและก็ยังไม่ได้เดินพลังปราณตำราเทพสงคราม มู่ฮวาถูกหยางเฉินกระแทกถอยออกไปแล้วสีหน้าดูเครียดขึ้นมาขณะมองไปที่หยางเฉินแววตาก็ไม่โอหังเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว หยางเฉินสามารถใช้ร่างกายกระแทกจนเขาเซถอยได้เท่านี้ก็ตอบโจทย์ได้ชัดเจนแล้ว ไม่ยอมรับก็ไม่ได้พลังของนายสูงมากอายุเพียงเท่านี้ก็มีร่างกายที่แข็งแกร่งเทียบกับผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นแปดชั้นกลางได้นายนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว มู่ฮาวาพูดในสายตาส่อให้เห็นแววเกรงใจหน่อยๆไม่ใช่จะเกรงกลัวในตัวหยางเฉินแต่เกรงกลัวในอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังหยางเฉินเขาจึงเอ่ยถามว่าคุณเป็นใครกันแน่ หยางเฉินย่อมเข้าใจในความหมายของฝ่ายตรงข้ามดีเขาหรี่ตามองจ้องอีกฝ่ายผมจะเป็นใครท่านไม่มีคุณสมบัติพอที่จะรู้ท่านเพียงรู้ไว้ว่าในเมืองหวยเฉิงเจ้าเมืองหวยเฉิงคิดจะสังหารผมแต่ก็ไม่มีปัญญาฆ่าได้ผมจึงหนีออกมาจากจวนเมืองหวยเฉิงได้ ฝีมือของท่านก็ไม่ธรรมดาถ้าหากผมทายไม่ผิดพวกท่านทั้งหมดนี้คงจะมาจากสายตระกูลเดียวกันใช่ไหม ผมกับท่านก็ไม่ได้มีความบาดหมางขนาดต้องเอาเป็นเอาตายกันผมคิดว่าระหว่างพวกเราไม่มีอะไรจำเป็นต้องมาเอากันถึงตายหากท่านยอมปล่อยผมออกไปจากที่นี่ถือว่าผมติดหนี้น้ำใจท่านเรื่องหนึ่งวันหลังหากมีอะไรที่ให้ผมรับใช้ได้ผมจะตอบแทนให้โดยไม่ให้พวกท่านต้องผิดหวังแน่นอน นี่เมื่อฝ่ายตรงข้ามเริ่มเกรงใจในฐานะภูมิหลังที่ไม่ชัดเจนของเขาหยางเฉินก็ย่อมต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้แหละ มู่ฮวาเกิดความรู้สึกในการลังเลแสดงออกมาให้เห็นในทันทีก็เป็นตามหยางเฉินคิดหยางเฉินกับพวกเขาไม่เคยมีความขุ่นเคืองถึงขนาดเอาเป็นเอาตายต่อกันไม่เห็นมีความจำเป็นใดๆเลยที่ต้องมาต่อสู้กัน ปัง ในขณะนั้นเองเหล่าจิ๋วกับติ้งชางกระแทกใส่กันต่างคนต่างกระเด็นถอยออกจากกัน มู่วามองไปที่หยางเฉินอย่างลึกๆขยับขาตัวของเขาก็ไปปรากฏอยู่ข้างๆติ้งชางพลางพูดเสียงทุ้มลึกไอ้หมอนี่มีที่มาไม่ธรรมดาฉันคิดว่าพวกเราไม่ได้มีความจำเป็นต้องหวังเงินแค่นี้หรอกหากต่อสู้กันกับเขามันอาจจะไม่คุ้ม ติ้งชางขมวดคิ้วหรี่ตามองไปที่หยางเฉินแววตาสาดทอประกายแหลมคมออกมาสายหนึ่งพูดเสียงเยือกไอ้หนูภูมิหลังของนายเป็นยังไงช่วยบอกให้ฉันรู้ชัดหน่อยฉันอาจจะได้พิจารณาปล่อยนายสักครั้ง นี่เมื่อฝ่ายตรงข้ามยำเกรงในฐานะที่ภูมิหลังไม่ชัดเจนหยางเฉินก็ย่อมต้องใช้ประโยชน์จากฐานะที่ไม่แจ้งชัดอันนี้ให้ดี หยางเฉินยิ้มเยือก ถ้าผมบอกถึงภูมิหลังให้รู้งั้นแสดงว่าถ้าภูมิหลังผมเหนือกว่าพวกคุณพวกคุณก็จะปล่อยพวกผมไปถ้าภูมิหลังผมเทียบไม่ได้กับพวกคุณก็จะฆ่าเราให้หมดเอาชีวิตพวกเราไปแลกกับเงินหมื่นล้านจากเจ้าเมืองหวยเฉิงงั้นหรือ ติ้งชางจ้องหยางเฉินด้วยสายตายียวนทำไมรึ หรือว่าแกไม่กล้าอมบอก